วีโก้แบรนด์หลักเข้ามาใหม่ก็จัดให้เลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอิญเอิญเด้อ วันนี้เอาเป็น Toyota วีโก้ นะคะ สองจุดห้า G นะคะ ปี สิบสี่จุดสิบห้า นะ เปิดราคาขายนะคะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ได้ส่วนลดพิเศษไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะ แล้วก็คันนี้นะคะ เอาไปผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเด้อ เดี๋ยวพาดูรถกันเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว ดี โฟร์ ดี นะ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย เออ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยสักตัว แม็กติดรถมาแบบนี้เนาะ แต่ว่ามาไม่ครบ อ่ะ เดี๋ยวแต่งล้อให้ใหม่ ไว้หลังใหม่เนาะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนหกเนาะ มีวิทยุให้นะคะ เกียร์ธรรมดา แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แคปเปิดได้เนาะ น็อตไม่ขยับเลยจ้า ระบบไฟฟ้าหมดเลยทั้งคัน อึ๊บ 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 โอ้ย นี่บอดี้รถแบบนี้ครับผม โอเค สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดให้อยู่ด้านบนด้านล่าง ก็แสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมา ช่องสีดำ เอส ซี ซี Motor เอส เค เอส ซี ซี Motor สอง เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ต่างจังหวัดไม่ต้องมา บริการทำสัญญาให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านได้ด้วยแน่นอนแก้ว